สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีข่าวด่วนและช็อกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กองทัพเมียนมาหรือที่รู้จักกันในชื่อตะมะดอได้มีรายงานว่ากำลังเคลื่อนย้ายรถถัง ปืนใหญ่และยานเกราะไปยังแนวชายแดนไทยการเคลื่อนไหวอย่างฉับพลันนี้สร้างความกังวลอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับความเป็นไปได้ขององค์การโจมตีขนาดใหญ่ การเคลื่อนย้ายอาวุธหนักไม่ใช่เพียงการแสดงกำลัง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญต่อความมั่นคงในภูมิภาค นักวิเคราะห์เตือนว่าการสะสมกำลังครั้งนี้อาจทำให้พื้นที่ชายแดนไม่มั่นคงและเพิ่มความตึงเครียดระหว่างไทยและเมียนมา ภาพถ่ายดาวเทียมและรายงานจากผู้เห็นเหตุการณ์ยืนยันการมีอยู่ของขบวนรถทหารจำนวนมากที่เคลื่อนที่ตามเส้นทางยุทธศาสตร์ ขบวนรถเหล่านี้บรรทุกทั้งยานเกราะรุ่นใหม่และรุ่นเก่า ปืนใหญ่ระยะไกลและอุปกรณ์สนับสนุนต่างๆการรวมกันของความคล่องตัวและกำลังยิงแสดงให้เห็นว่าเมียนมาอาจเตรียมการมากว่าการตั้งรับเพียงอย่างเดียว ผู้สังเกตการระบุว่ารถถังบางส่วนอาจเป็น T-72 รุ่นปรับปรุงพร้อมด้วยปืนใหญ่วิ่งได้เองที่สามารถโจมตีเป้าหมายข้ามชายแดนได้ อุปกรณ์เหล่านี้เพิ่มความสามารถให้กับกองทัพเมียนมาในการเคลื่อนกำลังอย่างรวดเร็วในภูมิภาค ชุมชนท้องถิ่นตามแนวชายแดนแสดงความกังวลเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากการเคลื่อนไหวของตะมะดอ ตลาดโรงเรียนและหมู่บ้านกำลังติดตามข่าวสารและคำเตือนจากรัฐบาลอย่างใกล้ชิด กองทัพไทยได้เพิ่มการลาดตระเวนและการเฝ้าตรวจชายแดน โดยส่งกำลังเสริมไปยังจุดสำคัญตามแนวชายแดน นักวิเคราะห์ระบุว่านี่อาจเป็นมาตรการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดความตึงเครียดอย่างกระทันหันและเพื่อรักษาอธิปไตยของไทย ช่วงเวลาที่เกิดการเคลื่อนกำลังทหารเหล่านี้สร้างคำถามมากมาย ผู้เชี่ยวชาญกำลังวิเคราะห์ว่านี่เป็นการตอบสนองต่อความท้าทายทางการเมืองภายในเมียนมาหรือความพยายามที่จะเพิ่มอิทธิพลในภูมิภาค การปรากฏของอาวุธหนักใกล้ชายแดนไทยถือเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และส่งสัญญาณที่ชัดเจนทั้งต่อประเทศเพื่อนบ้านและผู้สังเกตการณ์ระหว่างประเทศ ต้นทุนในการเคลื่อนกำลังและรักษาการมีอยู่ของกองกำลังเหล่านี้มีมูลค่ามหาศาล รายงานระบุว่าเมียนมาได้ลงทุนหลายล้านดอลลาร์ในการปรับปรุงยานเกราะ ซื้อกระสุนและรักษาโลจิสติกส์สำหรับปฏิบัติการนี้ นี่ไม่ใช่การซ้อมทหารธรรมดาแต่เป็นการเพิ่มความตึงเครียดอย่างจงใจพร้อมผลลัพธ์ที่อาจร้ายแรง ผลกระทบทางจิตวิทยาต่อประชาชนและประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่ควรมองข้าม การเห็นรถถังปืนใหญ่และยานเกราะใกล้ชุมชนพลเรือนส่งสัญญาณชัดเจนถึงการแสดงกำลัง การตอบสนองจากนานาชาติกำลังเริ่มปรากฏขึ้น ไทยเรียกร้องให้สงบและเจรจาโดยขอให้เมียนมาแก้ไขความขัดแย้งอย่างสันติ ประเทศเพื่อนบ้านและองค์กรภูมิภาคกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เนื่องจากความผิดพลาดใดๆอาจทำให้เกิดความขัดแย้งที่กว้างขึ้น สิ่งที่สำคัญคือการเข้าใจความสามารถของอาวุธที่นำมาใช้ รถถัง T-72 รุ่นปรับปรุงมีเกราะแข็งและระบบเล็งเป้าอัตโนมัติ ปืนใหญ่เคลื่อนที่เองสามารถโจมตีเป้าหมายระยะไกลได้ ขณะที่ยานเกราะช่วยให้ทหารเคลื่อนที่เร็วและพร้อมปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็ว องค์ประกอบเหล่านี้รวมกันเป็นกำลังรบที่มีประสิทธิภาพสูงและสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ไทยกำลังประสานงานกับหมู่บ้านชายแดนเพื่อเตรียมแผนอพยพ หากความตึงเครียดเพิ่มขึ้นประชาชนถูกแนะนำให้ติดตามข่าวสารและปฏิบัติตามคำสั่งทางการเพื่อความปลอดภัย ในขณะเดียวกันนักวิเคราะห์ทหารเตือนว่าการปะทะชายแดนเพียงเล็กน้อยก็อาจลุกลามเนื่องจากกำลังยิงที่มีอยู่ ชุมชนนานาชาติกำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิด สหประชาชาติและอาเซียนอาจเข้ามาแทรกแซงทางการทูตหากความตึงเครียดเพิ่มขึ้น นักวิเคราะห์ชี้ว่าการกระทำของเมียนมาอาจสะท้อนแรงกดดันภายในหรือกลยุทธ์เพื่อเปลี่ยนแปลงสถานะทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค เรื่องนี้ยังตั้งคำถามเกี่ยวกับความพร้อมด้านการป้องกันของไทย กองทัพไทยมีประวัติในการรักษาความปลอดภัยชายแดน แต่การปรากฏตัวของอาวุธหนักเพิ่มความท้าทายใหม่ การลาดตระเวนการตอบสนองอย่างรวดเร็ว และการวางแผนเชิงกลยุทธ์เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อป้องกันการบานปลาย แม้จะมีภัยคุกคามแต่ยังมีความหวังว่าการทูตจะช่วยแก้ปัญหาได้ ไทยและเมียนมาแบ่งปันความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม เศรษฐกิจและประวัติศาสตร์ซึ่งสามารถใช้เป็นพื้นฐานในการเจรจา ประเทศในภูมิภาคอย่างจีนและอินเดียอาจเข้ามามีบทบาทในการเจรจาหรือลดความตึงเครียด บทแรกสรุปความรุนแรงของสถานการณ์ การเคลื่อนกำลังของตะมะดอไม่ใช่เพียงการแสดงกำลังทางทหาร แต่ยังเป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาการเข้าใจอาวุธโลจิสติกและผลกระทบเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทั้งประชาชนและชุมชนนานาชาติ พื้นที่ชายแดนยังตึงเครียดและความเสี่ยงในการบานปลายยังคงมีอยู่ แต่การสังเกตการณ์การเตรียมความพร้อมและการทูตอาจช่วยป้องกันผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดได้ เมื่อเข้าสู่บทที่ 2 สิ่งสำคัญคือต้องพิจารณาผลกระทบในวงกว้างขององค์การสะสมกำลังทหารครั้งนี้ การส่งรถถังปืนใหญ่และยานเกราะของเมียนมาใกล้ชายแดนไทยไม่ใช่เพียงการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ แต่ยังเป็นสัญญาณถึงเจตนาทางทหารต่อภูมิภาค ผู้สังเกตการชี้ว่าการแสดงกำลังเช่นนี้สามารถมีวัตถุประสงค์หลายอย่าง ตั้งแต่การเสริมอำนาจภายในประเทศ ข่มขู่ประเทศเพื่อนบ้านไปจนถึงการทดสอบปฏิกิริยาของนานาชาติ ซึ่งแต่ละปัจจัยมีผลต่อเสถียรภาพในภูมิภาคอย่างร้ายแรง นักวิเคราะห์กำลังติดตามสถานการณ์เพื่อประเมินสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น หนึ่งในความเป็นไปได้คือการยืนนิ่งแบบ standoff ซึ่งตะมะดอยังคงรักษากำลังไว้โดยไม่โจมตี ในกรณีนี้ความตึงเครียดจะยังคงสูง แต่การเจรจาและการทูตอาจช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสีย อีกหนึ่งสถานการณ์ที่น่ากังวลคือการปะทะชายแดนเล็กๆลุกลามไปสู่ความขัดแย้งขนาดใหญ่ เนื่องจากอาวุธหนักที่มีอยู่การผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้เกิดความสูญเสียและดึงเอาประเทศในภูมิภาคมาเกี่ยวข้อง สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจผลกระทบทางเศรษฐกิจ พรมแดนไทยเมียนมาเป็นศูนย์กลางการค้าขาย การเกษตรและการท่องเที่ยว การเคลื่อนกำลังทหารอย่างต่อเนื่องสามารถทำลายเส้นทางการค้า ขัดขวางการขนส่งสินค้าและส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ชาวนาพ่อค้าและผู้ประกอบการรายย่อยอาจต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนและความยากลำบากทางการเงิน นอกจากนี้หากสถานการณ์ยืดเยื้อยังอาจลดความมั่นใจในการลงทุนและความเชื่อมั่นต่อความมั่นคงของภูมิภาค ในเชิงยุทธศาสตร์ความคล่องตัวของกองกำลังเมียนมาเพิ่มความซับซ้อนอีกชั้นหนึ่ง ยานเกราะและปืนใหญ่เคลื่อนที่ช่วยให้กองกำลังสามารถปรับตำแหน่งและรวมกำลังยิงได้อย่างรวดเร็ว ทำให้พื้นที่ชายแดนมีความเปราะบาง นักวิเคราะห์ด้านการป้องกันประเทศชี้ว่ากองทัพไทยต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยทีมตอบสนองฉับพลัน การสอดแนมและการประสานงานกับพันธมิตรในภูมิภาคเพื่อบรรเทาความเสี่ยง ด้านจิตวิทยาการปรากฏตัวของขบวนรถถังและอาวุธหนักใกล้ชุมชนพลเรือนทำให้เกิดความกลัวและความวิตกกังวล ประชาชนอาจรู้สึกไม่ปลอดภัยก่อให้เกิดความตึงเครียดในชีวิตประจำวัน เจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้ชุมชนเตรียมตัว เช่นระบุเส้นทางอพยพและรักษาการสื่อสารกับหน่วยงานท้องถิ่น ปฏิกิริยาของนานาชาติก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตา ประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจต่างติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด จีนอาจเข้ามาช่วยเจรจาเพื่อลดความตึงเครียด อินเดียอาจให้การสนับสนุนเพื่อป้องกันความขัดแย้ง ขณะที่อาเซียนอาจผลักดันการแก้ปัญหาผ่านทางการทูตเพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรง นักวิเคราะห์ยังเน้นถึงเทคโนโลยีของกองทัพเมียนมา รถถังT-72 รุ่นปรับปรุงมาพร้อมระบบเล็งเป้าอัตโนมัติและเกราะแข็ง ปืนใหญ่เคลื่อนที่เองสามารถโจมตีระยะไกลได้อย่างแม่นยำ ขณะที่ยานเกราะช่วยให้ทหารเคลื่อนที่รวดเร็ว การรวมกันของกำลังเหล่านี้สร้างความแข็งแกร่งและความคล่องตัวสูง บริบททางประวัติศาสตร์ก็มีบทบาทสำคัญ ไทยและเมียนมาเคยมีทั้งช่วงเวลาแห่งความร่วมมือและความขัดแย้ง ความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมการค้าและชุมชนชายแดนร่วมกันเคยช่วยลดความเสี่ยงขององค์การเผชิญหน้า แต่การนำอาวุธหนักเข้ามาเปลี่ยนสมดุลและเพิ่มความเสี่ยงในการเข้าใจผิด ช่องทางการทูตยังเปิดอยู่แต่ถูกกดดันอย่างมาก ไทยเรียกร้องให้แก้ปัญหาผ่านการเจรจา ขณะที่เมียนมามีท่าทีเงียบต่อเจตนาของตน องค์กรภูมิภาคและผู้เจรจาระหว่างประเทศอาจช่วยลดความตึงเครียด แต่สถานการณ์ยังเปราะบางนักวิเคราะห์เน้นว่าการสื่อสาร ความโปร่งใสและความร่วมมือทางการทูตอย่างรวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญเพื่อป้องกันเหตุผิดพลาดที่อาจลุกลาม มองไปข้างหน้าผลลัพธ์มีหลายทางเลือกในกรณีดีที่สุดกองทัพเมียนมาถอนกำลังหลังแสดงพลัง การเจรจาทางการทูตป้องกันไม่ให้เกิดการปะทะ ซึ่งจะช่วยรักษาเสถียรภาพภูมิภาค แต่ในกรณีเลวร้ายการปะทะชายแดนอาจลุกลามและทำให้เกิดวิกฤตด้านมนุษยธรรม การวางแผนและการเตรียมพร้อมของทั้งสองฝ่ายจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง สุดท้ายสิ่งสำคัญคือประชาชนและชุมชนนานาชาติควรติดตามข่าวสาร การเข้าใจอาวุธโลจิสติกและบริบททางการเมืองช่วยให้ประเมินความเสี่ยงได้ แม้มีอาวุธหนักการทูตและการวางแผนเชิงกลยุทธ์ยังสามารถป้องกันความขัดแย้งได้ ความตระหนักรู้การเตรียมตัวและการติดตามจากนักวิเคราะห์จะเป็นตัวกำหนดว่าเหตุการณ์นี้จะดำเนินไปอย่างไรในสัปดาห์ต่อๆไป เราจะคอยนำเสนอข่าวสารล่าสุดการวิเคราะห์เชิงลึกและความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญต่อเนื่อง การปรากฏตัวของกองทัพเมียนมาใกล้ชายแดนไทยเป็นเรื่องร้ายแรง แต่การเข้าใจบริบททั้งทางทหารเศรษฐกิจการเมืองและมนุษยธรรมจะช่วยให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจน แม้ว่าความเสี่ยงของความขัดแย้งยังมีอยู่ การทูตระหว่างประเทศการเตรียมความพร้อมและการสังเกตการณ์อย่างรอบคอบสามารถช่วยรักษาสันติภาพในภูมิภาคได้ เราขอให้ผู้ชมทุกคนติดตามข้อมูลและคำแนะนำทางการอย่างใกล้ชิด และอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรับข่าวสารอัปเดต การเข้าใจสถานการณ์นี้สำคัญต่อทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและประชาชนทั่วไปที่สนใจอนาคตของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้